ในคลิปนี้ผมและไมเนอร์คุงได้เข้าไปล่าท้าผีในป่า และเราก็ได้ไปตั้งแคมป์กันจนผมได้มาเจอกับสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุดในเกม ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมากๆ และผมกับไมเนอร์คุงก็จะต้องเอาชีวิตรอดผ่านไปให้ได้ และจะเป็นยังไงต่อผมจะสามารถเอาชีวิตรอดผ่านไปถึงตอนเช้าได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆเลย งั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า let's go.
You know that I miss you. You stay on my mind, yeah, yeah. Stay wasting my time, uh.
เฮ้ยอุ้ย
โอ้
ข่าวอะไรเนี่ย
ย
พี่เดวพี่เดว
อะอะไร
พี่พี่พี่มาดูพี่มาดูนี่ดิตัวอะไรไม่รู้แปลกๆเนี่ยไอ้สตีฟกับอเล็กที่มันมีสองหัวน่ากลัวไม่มีลูกตาด้วย
ททำไมทำไม เฮ้ย
น่ากลัวมากเลยอ่ะพี่ดูดิ
มันมันมันคือตัวอะไรอ่ะ
เออไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะพี่แต่มันน่ากลัวมากๆเลยอ่ะเออเอ้ยผมอยากรู้ว่ามันมี
เออ ปิดเถอะโชว์มันน่ากลัว
เฮ้ยเขาบอกว่ามันอยู่ป่าแถวๆใกล้บ้านเราเองนะพี่เราลองไปดูไหม
ไอตัวเนี่ยนะใกล้บ้าน
มันอยู่กับป่าตรงเนี้ยใกล้นิดเดียวเองเนี่ย
<laughs> มันโคตรจะไม่ปลอดภัยเลยนะโชว์
แต่เฮ้ยผมอยากลองไปล่าดูอ่ะนั่นอันนี้เดี๋ยวผมจะลองสั่งชุดแคมปิ้งมาเราลองไปตั้งแคมป์ในป่ากันไหม
ได้ ได้ก็ได้โชว์
อ่าได้มาเดี๋ยวผมสั่งกันเลยนะจากเว็บอ่าชิงคาร่าชิงชาร่า .com
ทำไมอยู่ดีๆทำไมอยากไปป่าล่ะ
ก็ไม่รู้ว่าผมอยากรู้ว่ามันมีจริงไหมเนี่ยพี่พี่ลองคิดดูนะมันจะมีจริงๆเหรอสตีฟกับอเล็กหน้าตามันอย่างนั้นอ่ะ
ก็ไม่มีไง
เออก็อยากรู้ไงว่ามันมีจริงไหมเนี่ยเผื่ออาจจะเป็นภาพตัดต่อหรือเปล่าเราอาจจะไปแล้วไม่เจอก็ได้
โอ้ เอาก็ถ้าคิดอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปแล้วแหละ
ไม่แต่ถ้าเราเราต้องไปทดสอบไง
โอ้โอเค โอเค ตามนั้นแหละตามนั้นแหละ
อ่าเราสั่งเลยนะอ่าอ่านี่ไงอุ้ยถึงแล้วด้วยเอ้าถึงเร็วจังเลยสั่งแล้วถึงเร็วจังเลย
เฮ้ย กดปุ๊บมาปั๊บเลยเหรอ
ใช่หรอมาถึงแล้วหรอ
เหมือนแอบฟังอ่ะ
เออไหนกล่องนั้นหรือเปล่า
เฮ้ย ไหนเปิดดู
อ่านี่ไงมาของมา
ว้าว ชุดแคมปิ้งมาครบเลย มีไฟฉายด้วยโชว์ โชว์สั่งไฟฉายทำไม
ก็อันนี้ไงเผื่อตอนกลางคืนไงเอ้ยอันนี้เดี๋ยวเราไปแบบเตรียมสัมภาระเตรียมของอะไรให้พร้อมก่อนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เราก็ไปกันเลยเราไปตอนกลางคืนดีกว่าพี่น่ากลัวกว่าเยอะ
โอ้ ได้ได้ได้ไปไปไป
มาไปไปไปเออเตรียมของเตรียมของเตรียมรถเตรียมอะไรแบบนี้โอเคเตรียมของไป
ไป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  พี่เอาของกินไปเยอะดีกว่า อืม เฮ้ย มืดแล้วนี่หว่า โชว์ โชว์
อืม
โชว์
โอ้ยขออีกห้านาทีได้ไหมอีกห้านาที
ไม่ไม่ได้มืดแล้ว มืดแล้ว
อ่ะ มืดแล้วเดี๋ยวเราจะไปป่ากันดีเราเรานัดไอ้อะไรนะมะคุเทศมะเขือเทศ
ใช่อ่า
อ่า มันเรียกว่าอะไรนะมะเขือเทศ
อ่ะฮะมะเขือเทศ
อ่ามะเขือเทศใช่วันนี้เรานัดมะเขือเทศไว้เออนั้นเดี๋ยวเราไปป่ากันไหมไปป่ากัน
จะไปตอนนี้เลยใช่ไหม
ไม่ดิเราก็ต้องไปอยู่แล้วนี่เออเนี่ยเราต้องไปตอนนี้แล้ว <laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้วมามามา
พร้อมพร้อมแล้วนะโอเค ไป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  เฮ้ย โชว์ขับดีกว่า
เออผมต้องขับผมต้องขับมาเอาของมาพอแล้วใช่ไหมเนี่ยพี่เอาอะไรมาบ้างเนี่ย
อ่า เอาโค้กมาแล้วก็เอาเนื้อมาแค่นั้นแหละ
ผมเอาแค่ขนมปังมาสิบหกอันเนี่ยในตู้เย็นเรามีแค่นั้นเนี่ย
โอ้พี่อยากกินเยอะๆไง
นึงนะถ้าตาม จี พี เอส บอกมันต้องมาทางนี้โอ้ย
โอ้
อุ้ย
เสาเสาเสาใจเย็น
เสา
โอ้นี่ก็วัว
เอ้ยแล้วเอาวัวนี้ไปไหมป่าพี่คิดว่ามันจะมีจริงไหมเนี่ยผมถามพี่เลยเนี่ย
ไหนว่าป่า
ไม่มันอยู่นอกเมืองมันอยู่นอกเมือง
มันไม่มีจริงหรอก
น่ะนั้นเดี๋ยวเราจอดรถตรงร้านอาหารตรงนี้ก่อนก็ได้
อืม
จอดให้ตรงจอดให้ตรงจอดให้ตรง โอ้ยพี่เดียวระวังระวัง
<laughs>
มันต้องจอดรถให้ตรงผม
อ่าตรงโอ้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 ตรงแล้วอ๋อโอ้ย
ผมเพิ่งสอบไป โอ้ยอ่าผมผมเพิ่งสอบไปขับขี่มาครับ
ไปขับรถบ้านไหนมานี่ใครสอนขับรถนี่ไอ้ยา ร้อยนัดนะ
อ่าพอพอดีโทษทีอ่าคนไอ้นี่คนที่สอนผมขับรถเขาตาเขอ่ะ
อ๋อเราจะไปตาเขตามเขาทำไมล่ะไป
เนี่ยรถเขาเลยเข รถผมไม่ตรง
ไปร้านอาหารดีกว่า
อ่ะไม่ใช่พี่ ไม่ไม่ไปไปร้านอาหารทำไมป่าเราอยู่ตรงนู้น
เอา แล้วเราอุตส่าห์มาจอดร้านอาหารไม่แวะกินหน่อยเหรอ
ไม่ <laughs> จะจอดแวะกินทำไมอยู่ตรงนี้แหละ
เอาแล้วทำไมไม่ขับรถไปป่าเลยเรา จะเดินทำไมมันเปลืองแรง
โอ้ยไม่เอาพี่เราต้องจอดแล้วเป็นทาง เดี๋ยวเราเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเรารถเลอะไงพี่รถเราเลอะขึ้นมาจะทำไงอ่ะ
โอเคโอเคไม่แต่ถ้าเราเราเจอไอ้ตัวนั้นจริงๆเราจะได้รีบขึ้นรถหนีเลยนะ
ไม่เอาอ่ะ
โอเค อยู่ดีไม่ว่าดี
โหบรรยากาศน่ากลัวมากๆเลยอ่ะป่าทึบขนาดนี้อุ้ยนั่นหรือป่ามะเขือเทศของเรา
ใช่เหรอเฮ้ย
ใช่เปล่าเนี่ย
ใช่แน่เลย
เฮ้ย
ต้องใช่แน่
คนคนหรือผีแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บคนหรือผีคนหรือผี
ๆคนแหละ
อ๋อพี่เดี๋ยวผมลืมแบกไฟฉายให้อ่ะ
ขนขนเชื่อพี่
อ่าคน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 โหเฮ้ยระวังหัวละวะหัวละวะ
เราลองหาเศษเราลองหาเศษหินโยนไปใส่เขาก่อนนะจะได้รู้เป็นคนหรือผีถ้าเป็นคนจะร้องโอ๊ยถ้าเป็นผีเขาจะวิ่งมาใส่เรา
ไม่ อ่า ไม่เอาอ่ะโอ้โหเราอ่าฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
อ๋อครับอ๋อครับ
อ่าคุณคงเป็นมะเขือเทศใช่ไหมครับ
อ๋อ มาคุเทศครับมาคุเทศใจเย็น
อ๋อมะมะเขือเทศ
อ๋อไม่ใช่มะเขือเทศเหรอ
ไม่ใช่มะเขือเทศเหรอ
ไอเราก็งงตั้งนาน
โอ้นึกว่ามะเขือเทศ
ผมอ่าพวกคุณคือคนที่ผมเอ่อนัดกับผมไว้ใช่ไหมครับจะมาตั้งแคมป์ครับ
อ่าใช่ครับผมใช่ครับ
ครับผม
อ๋อแล้วตั้งแคมป์ก็ตามผมมาได้เลยนะ
โอเคครับ
โอ้โห
ตามผมมาได้เลย
ป่าน่ากลัวจังเลย
โอ้โห
หุยคุณทำไมป่าที่นี่มัน
พูดทำไม
และหญ้ารกจังเลย
เออ
ป่านี้มันเป็นป่าทึบแล้วมันก็ต้นไม้เยอะนะ
โอ้โห
โอเคโอเค
ต้นไม้ก็อาจจะเยอะ
แล้วทำไมที่ที่นี่ถึง เป็นที่ท่องเที่ยววะเนี่ยอ๋อ
เฮ้ยตรงนี้มีท็อต
นี่ครับนี่คือ
ตรงนี้มีท็อต
ตรงนี้คือที่ที่พวกคุณจะสามารถตั้งแคมป์ได้นะครับตรงนี้
ว้าวนี่ไง โอเคครับ
อ๋อตั้งแคมป์ตรงนี้คือต้องตั้งแคมป์ตรงนี้เท่าเท่านั้นใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ครับอย่าเข้าไปลึกกว่านั้นเลยครับมันอันตราย
อยากเข้าไป
แล้วก็
โอเคครับผม
ผมเตือนไว้ก่อนนะครับ
ทำไมอ๋อมีพวกงูพวกสิงโตอะไรแบบนี้เหรอคุณ
ข้างในเออมันก็มีนะมันอาจจะมีก็ได้ แล้วก็ช่วงนี้มันก็มีข่าวแปลกๆด้วยเกี่ยวกับป่าแห่งนี้ครับแล้วก็
อ๋อ
ผมเตือนไว้ก่อนว่าถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็แนะนำว่าให้รีบหนีดีกว่าเพราะว่าถ้าผมก็อาจจะช่วยไม่ได้เหมือนกัน
โอ
อ๋อโอ้เคครับผม
โอเค
ขอให้ขอให้โชคดีครับ
ครับผม
ครับผมโอ้พูดเหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย ไป
มาแล้วเหรอมาเริ่มตั้งแคมป์กันเลยดีกว่า
ไปตั้งแคมป์กันดีกว่าโชว์ น้ำโค้กพี่พร้อมแล้ว
เคลียร์ที่เคลียร์ที่ ฮึบอ่านี่เต็นท์พี่นะเอ้ยเต็นท์ผมแล้วกันผมขอเต็นท์นั้นผมอ่าพี่นอนตรงนี้ไป
อ่า โอเคโอเค
นี่
พี่ตั้งน้ำโค้กให้ฮะ
พี่ ประเด็นคือผมซื้อเตาบาร์บีคิวมา
อ้าวปิ้งดิรออะไรอ่ะ
เราไม่มีเนื้อ
อ้าว
เราไม่มีมีดด้วย
เราไม่มีอะไรเลยมีแต่เตางั้น เตานี้คงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะโชย
อ่าแล้วเราจุดไฟเลยพอ เอ้าไฟแช็กนี้ซื้อมาก็จุดไม่ได้เหรอ
อืม เอ้า
โอ้ยโอ้ย
เอ้าโอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยผมน่าจะซื้อไฟแช็กผิดประเภทมาโอ้ยแย่จังเลย
โอ้ยจบแล้วทำอะไรไม่ได้เลย
อ่ะแคมป์ไฟ
เตาโง่ๆ
ปึ๊บอ่ะอย่างน้อยแคมป์ไฟนี้ก็อาจจะช่วยได้ก็เลยนะตตรงนี้มันมีไอ้นี้นี่มีหมู
เอาเลย
เอาตะหลิวตะหลิวตีหมูตะหลิวตีหมูอื้อ
ตะหลิวตีหมูมันจะตายใช่ไหมนะเฮ้ย
อ่านี่ไงมันตายให้ด้วยมาปิ้งเนื้อกัน
ไป ปิ้งเนื้อดีกว่าว้าว
ปิ้งเนื้อปิ้งเนื้อ
เอา
โอ้นี่ไงเสร็จแล้ว
โอ้
ที่นี่เย็นจังเลยอ่ะโคตรเย็นอ่ะพี่
เย็นเจี๊ยบเลยโชว์สงสัยเราอาจจะต้องนอนด้วยกันนะ
นั้นผมจะซื้อเต็นท์นั้นมาทำไมอ่ะ
ซื้อมาตั้งไว้เฉยๆประดับ
โอ้ยเย็นจังเลยเย็นจังเลย อื
มันอยู่ใกล้ๆแคมป์ไฟเลยจะได้อุ่นๆอะไร
มเอ้ยเอ้ยพี่เดว มันมีคนลืมมีดกับไฟแช็กไว้ที่นี่ด้วยแฮะดูนี่ดิ
เฮ้ยเออเออดีดีดีมามามาไปล่าหมูล่าสัตว์
อ่าอ่า นี่นี่มีดมีดมีดอ่ามีดเมื่อกี้มีหมูตรงนี้
เอ้ยเตาก็ติดแล้วนี่หว่า
ไอ้
เชื่อนี่โอ๊ย
ไอ้พวกคนพวกคน
เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย
อ่ะเออใครใครใครคุณเป็นใครเหรอ
เอ่อพวกคุณช่วยผมมาหาหมาหน่อยได้ไหมหมาผมหายในป่า
หมาคุณหายในป่าเหรอ
หมาหมาผมหายอ่ะพวกคุณ
เอ้า
เอ้าไปหายได้ไงอ่ะ
ผมผมผมก็เดินอยู่กับหมาผมอ่ะพาหมามาเดินเล่นแล้วก็หาย
โอ้
ใช่เหรอโอ
อืม้
ยน่าสงสารเลยไปช่วยไปช่วยเขาหน่อย
น่าสงสารนะไปไปไปช่วยดีกว่าไป
อ่ะไปเลยไปเลยคุณคุณแบบมากินมากินหมูให้หายเครียดก่อนมาหายหายเครียดก่อน
ได้ อ่ากลับกลับกันครับกลับกันครับ
นี่นี่อ่ะเรากินดู
อ่าแล้วทำไมมาอยู่ป่านี้ครับเนี่ย
เอา เออทำไมคุณมาเดินเล่นเนี่ย
ผมผมพาหมามาเดินเล่นอ่ะผมแค่อยากให้หมาผมมาสูดอากาศ
อ๋อ
อ๋อ อ่าแล้วคุณนะคุณนำไปเลยนะคุณนำไปเลย
ได้ได้ครับตามผมมาตามผมมา
โอเคครับไปโชว์
โอเคโอ้ยพี่นานๆทีกว่าเราจะได้ช่วยสังคม
เออเข้าป่าลึกด้วยรอบนี้เปิดไฟฉายเลย
อ่าอ่านี่ไงนี่ไง ไหนครับคุณไหนครับคุณนำไปเลยนำไปเลย
ด้านหน้าเนี่ยแหละครับด้านหน้านี่แหละ
โอเคครับผม
ด้านหน้านี้เลยเหรอครับ
เอ๊มันมันลึกจังเลยอ่ะเขาบอกว่าไม่ให้เข้าไปลึกๆไม่ใช่เหรอโชว์
มันลึกจังเลย เออเออระวังงูนะพี่
ใช่ไหม
เราแบบพวกงงพวกงูอะไรแบบเนี้ยอ่ะ
เออ โอเคแล้วเขาเดินไปไหนแล้วเนี่ย
เอ้า เขาหายไปไหนแล้วอ่ะ
เอ้าเราเดินตามเขาไม่ทันเหรอ เอ้า
เอ้าแย่แล้ว
เอ้าอุตส่าห์จะช่วยคนแท้ๆโชว์
เอ้ากลับแคมป์ไหมเขาไม่ให้เข้ามาลึกนี่
เออเออเราเรารีบกลับดีกว่า
กลับแคมป์ดีกว่ากลับแคมป์ดีกว่า
อะไรว่าจะช่วยคนแท้ๆหายไปเฉยเลย
โอ้ยอะไรเนี่ยอุตส่าห์จะมาช่วยคนทั้งที
เออไม่ได้ช่วยอีก
โอ้เขาหายไปไหนแล้วไม่รู้เอ้ยเสียงเสียงใบไม้เสียงใบไม้เสียงใบไม้เฮ้ยพี่พี่ผมเห็นตัวอะไรไม่รู้อะผมเห็นตัวอะไรไม่รู้บนต้นไม้
จบแล้ว เฮ้ย อะไร อะอะไรอะไรโชว์
เมื่อกี้บนต้นไม้ไอไอตัวมันมันตัวในข่าวเลยอะไอไอนั่นอะไอตัวที่มันมีสตีกับอเล็กสองหัวพี่พี่เห็นไหมพี่เห็นไหม
ไม่ไม่ พี่ไม่เห็นโชว์หลอนไปเอง
พี่ไม่เห็นได้ไงอะหลอนไปเองอะไร
เชอะเนี่ย พี่บอกแล้วโชว์ดูเยอะเกินไปพี่บอกให้ปิดก็ไม่ปิดเนี่ยหลอนเลยพี่ไม่เห็นสักตัวเนี่ย
อ๋อ นี่เหรอโอ้โอ
หลอนหลอนไปเอ้งคิดไปเองคิดไปเองไม่มีอะไร
โอ้คิดไปเองคิดไปเองโอเคโอเค
เรารีบกลับแคมป์ดีกว่าโชว์โอ้มันจะไม่มีอะไรได้ไง
ป่าน่ากลัวจังเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
แล้วคุณเมื่อกี้หายไปไหนแล้วหมาเขาจะเป็นยังไงเนี่ยปล่อยหมาเขาไปเถอะเรื่องของหมาเขา
เออปล่อยมาเข้าไปเถอะ
เรื่องของหมาเขาไม่ใช่หมาเรา
เออเดินไม่รอเลย
เดินเดินก้าวไม่ออกเลยเมื่อกี้น่ากลัวมากมันมีแบบยังไงพี่มันมีเลือดที่ตาแบบตาตาหายไปเลยอ่ะพี่
<laughs> ตาโบเหรอ
เออตาโบเลยแบบดำดำมืดเลยอะมองไม่เห็นเลยอ่ะพี่
โอ้โหอืมพี่ว่ามันไม่มีจริงหรอกโชว์หลอนจริงๆเชื่อพี่
เออจริงเหรอ
ไม่งั้นพี่เห็นไม่นานแล้ว
โอ้ย
อืม เรามาอยู่แคมป์กันก่อนดีกว่าปะ
พี่ ผมถึงนะผมอาจจะต้องล้างหน้าล้างตาว่ะพี่
ใช่
อันนี้นะอาจจะตาฝาดอ่ะ
ให้ให้มันสดชื่นหน่อยเดี๋ยวพี่ไปด้วยเนี่ยไหนบอกว่าจะมามาแล้วกลัวมาทำไม
ผมล้างตา อุ้ยแต่มันน่ากลัวจริงๆนะพี่ล้างหน้าก่อนมาหนึ่ง
โอเค
เอออาย อุ้ยป่านี่ก็สวยนะพี่เนาะ
อืม แล้วเมื่อไหร่จะเช้าสักทีนะ
แล้วจะให้เช้าทำไมเรามาตั้งแคมป์ตอนกลางคืนพี่
เอาพี่คิดถึงบ้านอย่างเลยอะ
คิดถึงบ้านทำไมไม่ต้องคิดถึงบ้านเราโอ้เราอยู่
เฮ้ยเฮ้ยโจโจ
อะไรพี่อะไรอะไรอะไรพี่พี่เจออะไร
พี่พี่เจอเหมือนสตีฟอะไรสักอย่างไม่รู้เมื่อกี้ มีเลือดด้วย
คิดไปเองหรือเปล่าไอพี่ก็บอกนี่ว่าผมคิดไปเองไม่น่าเกี่ยวหรือเปล่า
แต่โชว์ล้างหน้าแล้วโชว์ไม่เห็นใช่ไหม
เมื่อกี้ผมไม่เห็นนะผมไม่เห็นผมล้างหน้าพี่ลองล้างหน้า
โอเคโอเค
อาจจะแบบเป็นภาพติดตาอะไรแบบนี้โอ้โห
พี่จุ่มไปทั้งตัวเลยแล้วกัน
<laughs> ไม่ไม่ใช่แล้วพี่อันนี้ว่ายทั้งตัว้โอ้
โอ ย ดูน่าจะดีขึ้นละไป
เออเห็นไหมไม่เห็นมีแล้ว
พี่ว่าเราเข้าแคมป์ดีกว่า
เออนะเฮ้ยเสียดายน่าจะชวนคนอื่นๆมาด้วยแบบเพื่อนพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออเห็นเมื่อกี้ตกใจหมดเลยโชว์ไม่รู้ว่าตัวเดียวโชว์หรือเปล่าเนี่ย
เราอาจจะเห็นภาพเดียวกันหรือเปล่าแล้วก็มันเหมือนจินตนาการขึ้นมาเองมั้ง
ก็คงอย่างนั้นแหละเราเข้าแคมป์ดีกว่า
อะไรประมาณนั้นอ่ะ เรานั่งแถวๆนี้เราหาสัตว์ในป่าเอ้ย อ่าใช่เราต้องหาสัตว์ในป่าก่อนนะ
งั้นก็อยู่ใกล้ๆนี้แล้วกันอย่าไปไหนไกล
อ่า จะมีหมูจะมีไก่อะไรหรือเปล่าเนาะ
อืม
เราอาจจะเจองูหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเมื่อกี้พี่เห็นอะไรเหลืองๆหัวเหลืองๆหัวส้มๆ
อะไรอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นอะไรอ่ะเดี๋ยวไม่เห็นอะไร
ต่อหน้าโชว์เลยเมื่อกี้มันหายไปต่อหน้าโชว์เลย
เออใช่หรือเปล่าเมื่อกี้ไม่เห็นนะ
ไม่รู้พี่เห็นแวบๆอยู่ตรงนี้เนี่ยหลังต้นไม้อะ
เออเราเดี๋ยวผมอยู่แถวๆนี้แล้วกันนะ
อะไรวะเนี่ยไม่รู้พี่พี่ไปด้วยดีกว่า
ลองหา <laughs> พี่มากับผมดีกว่าเดี๋ยวมันจะได้ปลอดภัยเฮ้ยแถวนี้มันไม่มีสัตว์เลยให้ล่าเลยเหรอพี่
<laughs> ทำไมมันหายไปไหนหมดล่ะเนี่ยนี่ไง
หรือว่าอ๋อนี่ไงหมูนี่ไงหมู
เออจัดการจัดการตรงนี้มีแกะตรงนู้นมีหมูอีกมีหมูหลายตัวเลย
โอ้โหโอ้ยวันนี้เราได้เราได้หลายตัวเลยเราได้หลายตัวเลย
ใช่ใช่ใช่ไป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 เออเออ
หมู หมู หมูหมูหมู โอ้ยวันนี้เราได้เราได้กินแต่หมูเนี่ยพี่เดียว
โอ้ยหมูเยอะเลยโชว์โอ้สุดยอด
เออ เนี่ยโอ้ยได้หมูมาสี่ชิ้นแล้วน่าจะอิ่มแล้วแหละไปอ่าอะไรนะแคมป์อ่าใช่เรากลับไปที่แคมป์นี่คือ
กลับแคมป์กลับแคมป์ ไปอู้ก็ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ไม่ไกลแคมป์เท่าไหร่
แสดงว่าแถวนั้นน่าจะมีหมูเออเฮ้ย
เฮ้ย โชว์เห็นเหมือนกันใช่ไหม
เห็นเป็นผมไหมเห็นเหมือนกันไหม
เมื่อกี้โชว์เห็นเหมือนอเล็กใช่ไหม
ใช่ เอ้ยลงตาหรือเปล่าพี่ตาฝาดหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า
โอ้ ไม่ไม่แต่พี่เพิ่งกระโดดน้ำไปเองนะ
เราล้างหน้าใหม่ล้างหน้าใหม่อาจจะ
เออโอเคโอเคโอเค
เมื่อกี้ไงเราโอเค แบบอ่ะมาชิบ ชิบชิบอ่ะเราว่ายลงไปทั้งตัวเลย
เออไปไปไปอาบน้ำ
เออ
โอ้ยเย็นเจี๊ยบ
จังเลยโอเคครับในนี้กันดีกว่า
เอาไงดีเนี่ยโชว์พี่เริ่มหลอนแล้วนะ
ปิ้งหมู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 อ่ะชิบ
พี่เริ่มหลอนแล้วนะเนี่ย
เอาพี่เดียวผมปิ้งหมูอยู่
เอาอะไร
ผมปิ้งหมูอยู่พี่เก็บหมูผมไปเนี่ย
อ่าขอโทษขอโทษ
อ๋อแล้วแล้วทำไมไม่ปิ้งอ่ะ
ปิ้งใหม่เลยโชว์
สุกจังเนี่ยสุกได้แล้วสุกได้แล้วอ๋อนี่ไงสุกแล้วอ่าพี่มันมีมันมีห้าชิ้นอ่ะพี่เดียว
อะไรอะไร
พี่อยู่ไหน
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่โชว์เอาเลยพี่พี่เอาอาหารมาเยอะวันนี้
นี่นี่แบ่งกันคนละ อ๋อผมก็มีขนมปังเนี่ยเอ้ย
พี่ก็เอามาทั้งเนื้อหมูทั้งเนื้อวัวเนี่ย
เอ้ยเอ้ยพี่เดว
ฮะ
เออน่าจะเป็นเพราะไอเราล้างตาจริงๆแหละเพราะว่ามีจริงๆป่านนี้คงเราเห็นไปนานแล้วอ่ะ
ใช่ นี่ก็ผ่านมาแป๊บหนึ่งแล้วนะไม่เห็นสักที
เฮ้ยพี่เดวพี่เดวพี่เดว
เฮ้ยเฮ้ยโชว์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 มันวิ่งไล่โชว์
เฮ้ยมาแล้วพี่เดวพี่เดว
โชว์มันตัวอะไรมันวิ่งไล่มันวิ่งไล่มันวิ่งไล่
จริงมันมีจริงโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เดวมันมีจริงพี่มันมีจริง
มันวิ่งจริงมันวิ่งจริงมันวิ่งไล่มันวิ่งไล่โชว์โชว์โชว์กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านด่วนกลับบ้านด่วนโอ้โห
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันอยู่ไปพี่เดวกลับบ้านพี่เดวกลับ บ้าน อ่านพี่เดว
โอ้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 มันสับตีนแตกเลยโชว์
เอาวิ่งเร็วมากพี่เดวมานี่
พี่กำลังวิ่งอยู่พี่กำลังวิ่งอยู่
กำลังอ่านกำลังอ่าน โอ้ย โอ้ยมันมีจริงๆว่ะพี่เดวไม่เอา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 
ส่องไฟฉายใส่หน้ามันเอ้า หายไปแล้วเหรอ
หายไปแล้วเหรอไปเลยนะ
โอ้ พี่กำลังจะหันไปส่องไฟฉายใส่หน้าอยู่เลยว้าว
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
โจโจรถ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 ไปรถไปรถกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เราอยู่แล้ว อะไรมา
โอ้ โอ้ ส่องไฟฉายเด็ดไปในไลท์ไม่ช่วยเฮียอะไรเลยกลับบ้าน
กลับบ้านนั่งรถนั่งรถนั่งรถกลับไปนั่งรถนั่งรถ กลับบ้าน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 
ไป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  อ้าวมันนั่งรถมันนั่งรถมาด้วยมันนั่งรถมาด้วยกูไปดีกว่า
เราไปเราไป เราไป
จู
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว มันนั่งรถเรา
มันขับรถมันขับรถได้ด้วยมันไปขับรถ
รถเลยเรารถเลยเรา
มึงไปเรียนไปที่ไหนเนี่ยไม่รู้
โอ้ยไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้
เอ้ยกระโดดน้ำเลยโชว์ไปไป
ย ไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว